ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่น ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิม จะย้อนมาให้คุณปวดหัวกุ้มใจ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ใครที่จะลงทุนทำธุรกิจหรืออะไรก็ตาม มีโอกาสที่จะได้ผลกำไรงอกเงยมานะคะ ช่วงนี้การเงินค่อนข้างดี คุณมีโอกาสได้รับเงินก้อนนะคะ ไพ่เศรษฐีขึ้นมาเลยนะคะ แต่ระวังปัญหาสุขภาพของตัวคุณเอง รู้สึกอึดอัดไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวระวังสายตาคอบ่าไหล่ คอบ่าไหล่นะคะ แล้วก็ระวังเรื่องการเดินนะคะ ระวังหกล้ม ระวังเกี่ยวกับขา ช่วงนี้พยายามทำบุญเสริมดวงนะคะ ปล่อยปลาหน้าเขียงนิดนึงนะคะ ใครรอเงินมีโอกาสได้เงิน คุณจะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่นะคะ ที่คุณรอคอย ใครที่ลงทุนทำธุรกิจไว้นะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จและได้รับข่าวดีนะคะ ในช่วงนี้ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมจะย้อนกลับมาให้คุณรู้สึกปวดหัวกุ้มใจไม่สบายใจนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีเขียว สีเขียว สีฟ้า สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ หนึ่งแปดหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ